บักพริกเย็บเฝ้าไปใส่หลายนะครับพริกเนี่ย มันเผ็ดไปหนาเนี่ยกินไปเผ็ดไปเรื่อยเด้เนี่ยหมากอันนี้ ครับรอนานอาหารป่าครับผม มื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ สู่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอากินอีกแล้วครับเด้อ ไปติดตามชมเบิ่งครับ ว่าสิเฮ็ดอิหยังสู่กิน มาถ่าซิมนำเด้อครับเด้อ มาครับ เอาเผาบักลิ้นไหม้กันมาเนี่ย เด้อ ลิ้นไหม้ครับ ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า บางหม่องก็เอิ้นลิ้นฟ้าครับ บ้านผมเอิ้นลิ้นไหม้ เผากันเลยครับ เอาให้มันไหม้จักหน่อยครับแล้วก็ไปล้างน้ำออกขูดเปลือกดำๆมันออกที่มันไหม้ นี่ครับพี่น้อง นี่แบบนี้แบบนี้ ย่างให้มันดำๆไหม้แบบนี้แล้วเราไปลอกน้ำครับ ขูดน้ำลอกน้ำ ได้การแล้วแบบนี้ไป นี่ครับเอาไปล้างมาเลยนะครับล้างแล้ว มาเอาไปหั่นเลยหยิบก้อยให้กินเลยบัดนี้ครับ ไป หั่น เดี๋ยวมันยีซ่าครับ มาครับ เอามาเอ็ดกันเลยครับมา นี่ หมากลิ้นไหม้ที่เราเผาไว้เผาแล้วซอยไว้ ใส่ลงไปเลย เอา นี่เครื่องมัน เอาใส่เลยครับ ใส่พริกไปก่อน พริก หอมแดง ใส่ลงไป ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วเด้อ ปกติเขาเจ้าสิใส่ในง่าครับในง่ามันบ่มีผมก็เลยเอาข้าวคั่วใส่ก่อนเอ๊ะ ก็แก้ขัดครับใส่ข้าวคั่วไป ผงนัว ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายให้เราครับนะ เราอยากแซ่บหลายเอาใส่ ที่เราครับ ปลาแดก นี่ น้ำปลาแดกโอ้ย โอ้ยเกือบหวดโทรศัพท์ <laughs> น้ำปลาแดกแย้มผงครับใส่ลงไปครับ นะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายกันครับ นะ เน่าเลย เน่าลงไป เน่าน้ำไหลใช่ไหม เอาเลยครับคน บักพริกเย็บเฝ้าไปใส่หลายนะครับพริกนะ มันเผ็ดไปหนาเนี่ยกินไปเผ็ดไปเรื่อยเด้เนี่ยหมากันนี่ เอา มาชิมมึงครับ ชิมมึงมาเนี่ยว่ามันได้การแล้วล่ะหอมเลย ได้การแล้วครับ ใส่นี่เลย ต้นหอมผักชี หอมเปรี้ยพร้อมครับ นะ ได้การแล้วครับเอาใส่จานเลย เจ้าเดียวเลยครับ ครับผม สำหรับเมนูนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ผู้ใดอยากกินอยากจิ้มก็ติดตามไว้นะครับเด้อ หรือว่าใครอยากได้สูตรก็ เบิ่งคือกันครับ ติดตามไว้ครับ ลองไปเฮ็ดกินมั้งครับแซ่บแซ่บครับ สวัสดีครับรอนานอาหารป่าครับผม